เยอะสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอน ชาเนล นี่คือภารกิจของเราวันนี้แตนแตน เก็บขยะไปทิ้งค่ะ เรามาเริ่มปฏิบัติหน้าที่กันเลยเนาะนะคะเราจะไม่พูดเยอะ เราจะทำเยอะนะคะวันนี้วันพระ คิดดีทำดีนะคะสิ่งที่ดีโอเคน้องแอนซื้อถุงขยะมาแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ น้องแอนซื้อถุงขยะมาแล้วนะคะนี่ค่ะ นะคะ บอกลุงกับป้านะคะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะนะคะบอกลุงกับป้าด้วยนะคะ นะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะ นะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ ลุยกันเลย โอ้ถุงใหญ่มากเลยนะคะถุงใหญ่ถุงใหญ่ ถุงใหญ่มากเลยค่ะ นี่ สวมถังสีดำได้เลยนะคะ น้องแอนก็จะสวมถังสีดำ แต่มันไม่ค่อยหนา มันไม่ค่อยหนาเนี่ยค่ะโอ้ ใหญ่มากเลย เอฟ ซี ใหญ่มากเลย ว้าว แต่พรุ่งนี้เราก็จะ พรุ่งนี้เราจะขนขึ้นรถเลยนะคะเพราะว่ามันมีถุงแล้ว มันมีถุงของมันแล้วนะคะ นะคะเราก็จะประหยัดถุงไปนิดนึง อันนี้เราก็ อันไหนที่มันเป็นถุงถุงแล้วนะคะอะไรที่ใส่เป็นถุงถุงแล้วเราก็จะ ยกขึ้นเลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องใช้ถุงซ้ำนะคะไม่ต้องใช้ถุงซ้ำเรายกขึ้นเลย